คลิปนี้เราจะมาสุ่มหาคุกกี้เกรด Ancient เกรดสูงที่สุดในเกม แล้วก็คุกกี้ใหม่เป็นคุกกี้รสลูกเกดดำกันครับ รวมเกือบแสนเพชรเลย หรืออาจจะแตะแสนก็ได้ มาดูกันว่าเราจะได้ไหมหรือเราจะหมดไปทั้งหมดกี่เพชรครับ ผมขอแนะนำร้านรับเติมเกม Cookie Run Kingdom CookieLand Shop รับเติมแพ็คในเกม Cookie Run Kingdom ถูกกว่าเติมเงินเองปลอดภัยแน่นอน ผมก็เติมกับทางร้านนี้ด้วย ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์เพจ Facebook อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ID ไก่ผมนะครับ มีเพชรอยู่ 78,473 มีไอ้สุ่มคุกกี้พิเศษเนี่ย 26 แม่ตัดนะครับ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรลืมแล้ว แล้วก็สุ่มคุกกี้พิเศษอีก 36 นะครับ โดยที่การสุ่มเนี่ย มันมีโอกาสเจอคุกกี้ระดับ Ancient ก็คือคุกกี้ Pure Vanilla นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีโอกาสเจอเช่นกันนะ ซึ่งระหว่างสุ่มๆไปผมอาจจะแบบว่ามี quest ผ่านอะไรพวกนั้นนะครับ พอดีว่าผมเอาไอดีไก่มาสุ่มเนี่ย อาจจะได้เพชรมาเพิ่มอะไรเงี้ย คลิปนี้ไม่รู้จะถึงแสนเพชรไหมหมายถึงว่ารวมระหว่างเพชรที่ได้มานะ แต่ถ้าเราไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ เท่าไหร่เท่ากัน มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากเคลียร์ของฟรีก่อนนะครับ เคลียร์ยอดก่อน เพราะว่าตอนนี้ถ้าที่ผมคำนวณเนี่ยน่าจะสูงได้ประมาณ 94,000 นะครับไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะถึงไหมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลองคำนวณย้อนหลังกันมา ตอนนี้ไอดีไก่นี้ก็มีแค่มาร์แลนแจกฟรีหมาป่า น้ำตาลหิมะแล้วก็พริกก็คือเป็นตัวฟรีหมดเลยนะครับ <laughs> โอเค คลิปนี้เนี่ยผมอยากได้ Ancient นะ มาติดไอดีนี้เดี๋ยวจะหยิบมาลองเล่นขำๆซะหน่อยนะครับ มา แล้วก็มาเราเคลียร์ของฟรีกันเลย เอาจากสุ่มคุกกี้ระดับสูงกันเลยครับ เรามี 36 อันก็ 10 อัน 3 รอบแล้วก็6รอบนะครับผมรอบละ 1 อันแยกอีกทีหนึ่งสุ่มข้าม ผมจะไม่ดูตามแม่มดเพราะว่าอย่าดูตามแม่มดเรารู้ว่าเราจะได้ epic หรือไม่ได้ epic ผมไม่อยากรู้ว่าเราได้ epic ไม่ได้ epic เฮ้ยรอบแรกมาเลยปะเนี่ย Ancient Ancient อ๋อไม่ใช่ โอ้โห <laughs> สุดยอด ยกนิ้วเลย very good รอบแรก epic ออกน้ำตาลหิมะ เทพเลยผมรออยู่นะ ผมรอวันที่เขาปรับให้น้ำตาลหิมะมาเทพอยู่นะ ไม่รู้จะปรับชาติไหนนะครับ ไม่รู้ว่าก่อนเราจะเลิกเราจะเห็นน้ำตาลหิมะเทพไหมนะครับผมเห็นแผ่นนี้เนี่ยมี buff ไอ้มาร์แลนใช่ไหมมาร์แลนกับเวลลิมมันถ้าที่ผมดูผ่านๆนะครับ รอวันที่น้ำตาลหิมะกลับมาพังอาจ skip ไปเลยก็ได้นะครับ ไม่น่าจะมี epic แล้วมั้งรอบนี้ไม่น่าออก2ตัว <laughs> รอบเดียวเฮ้ยผมว่าผมเปลี่ยนไปดูตามแม่มดกูดะดีกว่า แล้วเราจะได้รู้ว่ารอบไหน skip หรือไม่ skip นะครับ รอบนี้เฮ้ยรอบนี้ epic มา skip ได้เลยนะครับ มาแน่แต่กี่ตัวก็อีกเรื่องนึงเฮ้ยหรือ Ancient มาผมยังไม่เคยเห็น Ancient กับตาเลยว่าถ้า Ancient มาเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรเดินออกมาข้างหน้านะครับ เฮ้ย epic ยังไม่โผล่มานะครับ Ancient ไปลูกคลิปเราจะได้จบเร็วฮาเลย <laughs> ถึงแม้เราจะได้ Ancient ผมก็กะสุ่มให้หมดอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเลย
예전의 상황
ตัวอะไรมาเนี่ย ถ้าหากอันนี้ Dark Shock นะครับถ้าหากว่าย้อนกลับผมจำได้
돌 아갈 수 없
โอ้โห epic ตัวที่
정 신을 차려보 니
2 ดีมาก สุ่ม 2 ชุดได้
어둠이
epic 2 ตัว เฮ้ยไอดีนี้ดวงมันมาว่ะ แรกๆดีหลังๆไม่รู้นะครับโอ้ดวงดีว่ะ และได้ Dark Shock ด้วยนะ ดันเป็นตัวดีซะได้นะครับ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง นะโอ้โห2รอบ epic 2ตัวครับ ไม่ธรรมดา เปิดเริ่มต้นมามีชัยไปกว่าครึ่ง รอบที่3ไปอีกตัวหนึ่งไหม โอ้รอบนี้น่าจะไม่นะ น่าจะไม่อาจดูตายไม่หมดก่อนนะครับ ตายแห่งความเกลือโอเค skip เลยนะครับ หรือตามจริงไม่ต้อง Ancient มันเป็นตัวก็ได้นะ ขอเป็นหินก็ได้นะ <laughs> ขอเป็นหินแล้วเดี๋ยวเราเอามาประสานเป็นตัวนะครับอ่ะ skip เลยรอบนี้ไม่มีตัวอะไรเด็ดๆเลย อ่ะ แหมนึกว่าจะ3รอบ3ตัวติดแล้วจะ god เกินไปอ่ะ กดขำๆนะครับ6อัน5อัน มีมาโอ้ถ้ามันมานี่ผมจะดีมาก อยากมี moment แบบว่าสุ่มครั้งเดียวแล้ว Ancient ออกจัง <laughs> cap จะได้ cap ไงไม่เคยมี moment นี้เลยนะ ผมเคยแบบดวงดีสุดสุ่มครั้งเดียวแล้วแบบออกได้สมุนไพรอะไรเงี้ยแบบ god มากจริง สุ่มตรงนี้นั่นแหละได้สมุนไพรได้เป็นตัวดีด้วยนะครับ สมัยนั้นนะ ตอนนี้มันก็ยังดีอยู่นะ แค่ถ้าได้ Ancient มันก็จะดีกว่า <laughs> โลภไปอีก มาตอนนี้เรามีพิมพ์ตัดฟรีอยู่นะครับ มาสุ่มกันเลย รอบนี้น่าจะเกลือนะ ดูซิตายแห่งความเกลือ skip เลย <laughs> จะได้ไม่เสียเวลาครับ
맡기실 일이 있다면
แหม
뭐든 말씀하세요.
หิน Ancient ผมยังไม่เห็นหน้าตามันเลย <laughs> หินอีกามาแล้ว1ก้อนนะครับ เฮ้ยโอ้ยเผลอกด skip อ่ะไม่รู้ว่าได้ไม่ได้รอบนี้ มือมันเร็วมือมันเร็ว รอบนี้ก็ยังไม่มานะ ผมอยากเห็นกระตาเหมือนกันว่า Ancient ถ้าเราสุ่มได้มันจะโชว์รูปร่างหน้าตายังไง ไม่เคยสุ่มได้เองกับตัวเลยนะครับ ตามจริงเนี่ยผมมี ID ไก่2 ID นะ เดี๋ยวถ้า ID แรกไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าจะจัด ID 2ดีไหม <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอา ID แรกก่อนค่อยว่ากัน ไม่มาแฮะ เงียบแล้วเงียบแล้ว อันนี้ฟรีครับ หลังจากนั้นจะเป็นใช้เสียเพชร อีกาไอ้ลูกเกดผมจะเรียกอีกาสลับลูกเกดหน่อยนะ ผมชอบเรียกตัวนี้ว่าอีกานะครับ ติดเรียกว่าอีกา โอ้ไม่มาแล้วเป็นตัวมา ถึงเวลาใช้เพชรแล้วมีเพชรอยู่ 78,000 78,000เนี่ยถ้าเราคำนวณก็น่าจะเป็นได้ หาร300ได้หมด260โอ้ก็26ชุดนะครับ โอเค ชุดแรกนะครับ ชุดแรก เฮ้ย3ตัวนี้ใช่ปะวะ ขอดูตาไม่มาก่อน ฮั่นแน่ตาแห่งความเกลือ skip รัวๆ ไม่ต้องรอเลย
이곳에서 천일 버텼지.
โอ้โห ได้เป็นตัวใหม่ด้วยนะ ID นี้ ID ไก่ยังไม่มีนี่นะบีทรูทนะครับ รอบนี้เกลือแน่ skip เลยนะครับ มา2ตัวนี้ มา2ตัวนี้เราไม่ต้องเสียเวลาเลยนะ กด skip ได้เลย <laughs> นั่นไง เอ้ย มาหินมาอยู่ เฮ้ย หิน Ancient มันไม่มาซะหน่อยเหรอวะ รอบนี้ก็ยังเกลืออยู่นะครับ มา2ตัวดิ skip เลย skip เลย เรียกว่าไม่ต้องรอ
오늘은
จ้า วันนี้ไปไหนดีไปไกลๆก็ได้เจ้าหญิงไม่ต้องโผล่มาหยอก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 มันไม่มานะ เอา Ancient มาเหอะนะครับ นี่ ไอ้น้องอีกาเรา6/20แล้ว อุ้ยเผลอกด skip อ่ะผมว่ารอบนี้ epic มาผมมีลางสังหรณ์ว่า epic มา มือผมเร็วก่อนโอ้โห rare rare เหมือนว่าจะได้ไม่ดีนะ <laughs> มาแล้ว epic ป่ะผมว่า epic นะ ถึงแม้ผมจะกด skip ไปแล้วก็ตามแต่ผมมีลางโอ้โหเจ้าหญิงเมื่อกี้เพิ่งไล่มันมาติดกันเลยนะมันมาเหมือนประชดอะครับ มันไม่มา <laughs> ลางสังหรณ์ผมผิดไป โอ้เราได้ลูกเกดมา8/20แล้ว อันนี้ดูตาดูไม่ต้องดูตาดูตัวก็รู้แล้วว่าไม่มาแน่ skip เลยโหหิน Ancient ยังไม่โผล่มาเลยนะ เราสุ่มไปนี่ก็เยอะมากแล้วนะครับผมย้อนดูก่อนว่ากี่ชุดแล้วหลักๆ1 2 3 4 5ชุดเล็กไม่นับสมมติชุดไหน5 6 7 7ชุดแล้วอ่ะ8 9 10 10ชุด 30,000 เพชรหิน Ancient ไม่มาเลยนะโอ้หิน Ancient มันออกยากจริงขอดู rate หน่อยดิ หิน Ancient rate 0.3 0.308 นะครับ แล้วก็หินไอ Pure Vanilla เป็นตัว 0.054 โอเคก็ปกตินะครับปกติ รอบนี้ มาไหมไม่ได้เห็น epic มานานแล้วแรกๆดีหลังๆไม่ค่อยดีเลยโอ้โห สงสัยผมต้องไปรอการันตีละมั้ง เพราะว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเราสุ่มครบ10ชุดเขาจะการันตี epic มาให้1ตัวนะครับ ในสุ่มแบบคุกกี้พวกนี้นะ รอบนี้นะผมว่ามาแน่นั่นไง Ancient Ancient มาเฮ้อะ เฮ้ยอันนี้ก็ตาปกติเนาะ skip ไปเลยกดดูทีละตัว Ancient ครับ วานิลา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 โอ้ยยังไม่มายังไม่มายังไม่มา epic แน่แต่ epic ตัวไหน ตัวไหนเอ้ยมาแล้วอันนี้ epic เฮ้ย Ancient ไม่ได้เอาไม่ใช่
어둠의 시 대가
ตัวอะไรอ่ะ ยุคของความมืดน่าจะทับทิมตัวนี้น่าจะทับทิม
곧 돌 아올 거 야.
สุ่มเยอะ
영원 히
จำได้เกือบทุกตัวแล้วนะครับ
그곳 만 새 기라.
2ตัวไปลูกเอ้ยแต่เราได้ตัวดีมาตลอดเลยนะไม่ใช่รอบแรกน้ำตาลหิมะไม่ดี <laughs> ลืมไปเฮ้ยแต่ได้ epic มา3ตัวได้ Dark Choc กับทับทิมนี่คือดวงดีมากนะครับตอนนี้ คือได้ไม่เยอะอ่ะไม่เป็นไรแต่ได้ตัวดีๆนี่คือเจ๋งมาก พร้อมเริ่มเถอะอีกรอบตัวเดียวนี้ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับเนี่ยเอ้า มาเฉยหมาเปล่า <laughs> โอ้มาเป็น epic นะจะเป็น epic ไก่นะครับนี่ epic 2รอบติดเลยนะเมื่อกี้ อันนี้คือของการันตีป่าวะมีสิทธิ์มีสิทธิ์มาต่อครับเราเหลือประมาณ18ชุดได้ รอบนี้มาอีกไหมเนี่ย3เกลือแบบนี้ ตาแห่งความเกลือโอเค โอ้โห นี่ <laughs> ลูกเกดเราจะครบแล้วนะครับแต่หิน Pure Vanilla ยังไม่โผล่มาเลยนะครับทุกคน หรือไม่ซื้อแพ็คแล้วป่ะเนี่ยเฮ้ยตัวเดียวมันอาจจะออก epic ก็ได้เมื่อกี้มันก็ตัวเดียวว่าที่ผมกด skip เลยอันไงอันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับเฮ้ยโอ้โหโอเค <laughs> เราได้หินลูกเกดจนประสานเป็นตัวแล้วไปประสานทิ้งไว้หน่อยแล้วกันให้มันเท่ๆหน่อย เฮ้ยแต่ถ้าเราประสานแล้วเนี่ยถ้าเราได้มันจะไม่โชว์วะผมยังไม่ประสานแล้วกันไม่รู้แฮะ ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน โอ้โหบอกเลยว่า quest ผ่านตึมนะครับบอกเลยว่าผ่านตึมโอ้โห Burning Time เฮ้ยคลิปนี้เราอาจจะโดนสุ่มถึงแสนก็ได้นะสุ่มๆไปแล้วรับฟรีอะไรพวกนั้นนะครับหาได้มาอีก
이번에
อ๋อนี่ฉากเปิดได้เพชรมาอีกฟรี
각자 맡으신 곳 에 가주시면 될 것 같군요.
ลืมกดรับเลย มีอัพเลเวลคุกกี้ได้นี่ด้วย
모 두 출발하세요.
แสงความจริงจ้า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 เดี๋ยวเราไปสุ่มแสงเล่นๆไหม ตอนนี้มี 1,700 นะครับ quest อะไรผ่านเอาเพชรเพิ่มก่อนเอาเพชรเพิ่มก่อนเอาเพชรเพิ่มก่อน มีอะไรผ่านนะครับมา ดูกันว่าจะได้รวมถึงแสนเพชรไหมคลิปนี้ ได้มา เลเวล4เฉย มาสุ่มต่อครับ หรือว่านี่นะถ้าเราแบบว่าไม่ไหวจริงๆนะเราอาจจะต้องไปซื้อเนี้ย <laughs> ซื้อเพิ่มมาอันนึงอะไรอย่างงี้ป่ะ ไหนดิวมัดแลนด์นะครับ เนี่ยจริงหิน Ancient เนี่ยถ้าใครเก็บสะสมเยอะๆแล้วขาดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยพวกแพ็คพวกนี้ก็คุ้มนะหมายถึงว่าถ้าคุณจะเก็บสะสม Ancient อะไรเงี้ยนะครับพอนี้ก็ได้3อันนี้ก็ได้3และได้แสงความจริงด้วย มาเราสุ่มของเราต่อ ปุ๊บรอบนี้ epic มา epic มา skip เลย ดูได้ว่าจะกี่ตัว Ancient แหมขอเหอะขอเหอะเราจะได้จบที่ ID เดียวไม่ต้องจบหลาย ID หมายถึงว่า Ancient ไง ถ้า ID ได้ ID นี้ได้ Ancient อีก ID หนึ่งที่ผมมีไว้ก็จะไม่สุ่มแล้ว เก็บไว้ตอนเคฟสตรอเบอรี่มานะครับ ผมต้องบอกว่าทุกคนนะครับว่าใช้เพชรอะไรคำนึงถึงเคฟสตรอเบอรี่ที่กำลังจะมาด้วยนะครับ
이 쪽으로 모시겠습니 다.
<laughs> เฮ้ยขอเชิญทุกท่านน่าจะไวโอลิน Sparking สักตัวหนึ่ง
이건
Sparking นะครับ
제가 드리는 잔입니다.
เดาถูกด้วย Sparking นะครับ epic มานะ epic ก็ทีอยู่นะ ID เนี้ย เฮ้ยมาอีก <laughs> สองรอบติดเฮ้ยมันออกเยอะจังวะ ดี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 ออกเยอะก็ดีไงมันไม่ได้บอกว่าแบบเซ็งอะไรดีดีดี Ancient สักตัวแบบ Ancient สักตัวขอเหอะว่า GM จะต้องเรียกว่า CM ใช่ไหมCM CM ได้โปรดเห็นใจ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 ยังไม่มา rare อยู่ rare เหมือนว่าจะเป็นแครอท มายังไม่มาโอ้โห common เห็นเป็นตัวอีก พ่อมด อย่ามีซีนเยอะ นี่แหละนี่แหละ Ancient ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่หรอกนะครับ
깜깜한 어 둠 속도 상 관없어.
ตัวอะไรเนี่ย แม้อยู่ในมืดมิดอันนี้อีกาลูกเกด
난 전부 보 이니까.
ได้เป็นตัวแล้วนะครับ นี่เยี่ยมครับสวยทำ1ดาวได้แล้ว <laughs> ได้เป็นตัวมา1แล้วก็ได้เป็นเศษจนครบไง
거긴 멈춰. 넌 뭐 지?
นี่
침입자냐?
แต่ดีนี้ยังขาดตัวสายเวทอยู่นะอยากได้ลาเต้หรือเอสสักตัวหนึ่งนะครับ ไว้ถ้าเราไม่ไหวจริงเราแลกหา OS ก็ได้นะถ้าเราต้องใช้จริงๆนะไอดีนี้ <laughs> มาต่อ skip อีกเอ้ย2ตัวไม่รู้อ่ะ ฮั่นแน่ตายแห่งความเกลือ skip เลย epic มันมาถี่แล้วไงมันแบบว่าเกมบอกมึงพักได้แล้วนะครับนี่ได้ลูกเกด มาขายซะด้วยแต่จริงแพ็คพวกนี้ก็ดีนะผมว่าดีนะเพราะว่าเติมแล้วเราก็ได้ไอแสงความจริงแล้วก็ได้คริสตัลแล้วก็ได้หินไอหินนี่ตัวประกอบนะครับแต่ของจริงอยู่ที่แสงนะครับแสงคริสตัลเอาไว้หาเจ้าตัวไอ เพียววานิลานะครับในสุ่มทะลุมิติเฮ้ยเรามีอยู่นี่เราอาจจะสุ่มคำได้นะแต่ดูก่อนแล้วกัน นี่เราได้พิมพ์ตัดมาฟรีอ่ะกดระบายทิ้งไปก่อนได้อีก5อันก็ 1,500 ผมว่าคลิปนี้เราน่าจะถึงแสนแล้วแหละน่าจะถึงแสนเพชรอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าแสนหนึ่งจะได้หินผมยังไม่ได้เห็นเศษยังไม่เห็นแม้แต่เศษเลยนะวานิลานี่ ยังไม่เห็นเป็นตัวเลยครับหินยังไม่เห็นเลย ยังไม่มาเลยนะหินเนี่ยแสนเพชรมันจะไม่มาหินจริงๆหรอวะ ไม่มาจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยพูดเล่นมันออกจริงครับช่างยังนี่ฮาเลยนะ รอบนี้ จะดูตาแม่มดซะหน่อยนะครับ ฮั่นแน่ตาแป๊วๆแบบนี้ ยังไม่มานะครับหิน Ancient เราแม้แต่เศษวิญญาณหินผมก็ยังไม่เห็นเลย มาไหม3ตัวนี้อาจจะมีลุ้น อาจจะมีลุ้นเป็นเกลือโอเค เฮ้ยหินแอลมอน <laughs> พอมันไม่ใช่ตู้ rate แอลมอนนี่มันไม่ออกจริงๆนะ รอบนี้2ตัวนี้ผมว่ามีสิทธิ์ว่าจะเกลือ ไม่เกลือครับเยี่ยมมาจะเป็นตัวอะไรนะ จะเป็นตัวอะไรนะได้หินอีกาอันนี้เฮ้ย epic Ancient ไปลูก Ancient peak เลยไม่น่าจะใช่ถ้าเป็นออร่าม่วงๆคุคุอันนี้ชาเอมนะครับชาเอมคุคิ โหแต่จริงๆตัวนี้มันก็ใช้แทนเอสเปรสโซ่ได้นะสมมติว่าถ้าผมจะปั้น ID นี้ใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ว่าชาเอมจริงตีบอสดีนะ เราเน้นทีมอึดอะไรเงี้ยนะเราได้ทับทีมแล้ว แหมถ้าได้เพียววานิลาอีกตัวหนึ่งก็สวยเลยนะวานิลาทับทีม dark choc อีกาแล้วก็ใช้โอ้โหครบ format เลยขอเหอะครับ GM ครับ CM ครับ Ancient เป็นตัวเลยโอ้ไม่รู้ขอเยอะไปไหมแต่เอามาเหอะครับ ตัวเดียวก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้น อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นว่าแตกอีกแล้วนะครับ หินไม่รู้หินสมุนไพรมา3อัน ต่อครับต่อ ก็ มาแล้วเว้ย epic นะครับผมอยากดูตอนโยนแต่ปกติผมจะไม่ดูตอนโยนนะ เพราะตอนที่มันโยนอ่ะมันจะดูได้ว่ากี่ตัวปกติตาผมดูไม่ทันอยู่แล้วอันนี้กี่ตัวเมื่อกี้ก็ดูไม่ทันนะครับคือมันดูได้แต่ผมดูไม่ทันนะครับตาไม่เร็วพอ เฮ้ยแน่ยังไม่มา แน่นักสำรวจนะครับ ฮันแน่เป็นตัวอะไรรอบนี้นะครับ ตามจริงถ้าได้ S ก็ดีนะ เล่นฮิล1ก็โอเคนะผมว่าผมโอเคนะ S หรือลาเต้เนี่ยก็คือจะแจ่มมากลาเต้จะดี S เดี๋ยวแรกเราแลกเอาได้โอ้อีก <laughs> ลูกเกด3ได้ตัวที่2นะครับ ถ้าเรารวมหินที่ได้ก็3ตัวแล้วแหละนะครับ นี่ก็คือเกือบแสนเพชรน่าจะแสนเพชรเราดูกันว่าเราจะทำไอ้น้องอีกา น้องลูกเกดได้กี่ดาวกัน มา ตอนนี้เราเหลือ 25,000 นะครับ อีกตัวไหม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  จัดมาเฮ้อะจัดมาเฮ้อะ อันแน่ skip เลยแบบนี้นะครับ หิน Ancient ยังไม่โผล่มาเลยนะครับทุกคน เรายังไม่เห็นมาเลยนะ ตัวเดียว เอ้ย ตัวเดียวอาจจะมีสิทธิ์ลุ้น ขอดูตาแม่มดก่อน อันแน่ skip เลย ยังไม่มาอีกนะหิน Ancient อ่ะเฮ้ยมันยากจริงว่ะ สมคำล่ำลือผมได้ยินมาว่าหิน Ancient ออกยากอยู่นะครับ <laughs> ตัวนี้ก็ยากนะ หินนี่คือโคตรยากเลย คือมันดวงอะครับ ถ้าคนมันจะได้ยังไงมันก็ได้ อันนี้ skip เลยก็ได้ไม่มีอะไรเนาะ โอ้ยังไม่มานะ Ancient อ่ะ5รอบ5ชุดใหญ่สุดท้ายแล้วนะ
제 실력 은
เฮ้ย จะแสดงความสามารถไวโอลิน อันนี้ไวโอลินชัวร์ อันแน่
어떤 음악을 들려드 릴까요?
มินช็อกโก้นะครับ ย่าโอ้ epic ถี่นะไอดีนี้ epic ถี่มาก แม่ลาเต้เราจะได้ครบ <laughs> จะได้ครบเป็นตัวแล้วนะครับ มาอีกไหมเนี่ยรอบเนี้ย โชว์ให้เขาดูว่ามัน จะบอกว่าโชว์ให้เขาดูว่ามาติดกันเป็นยังไง ได้นักแปลธาตุมาครับ
있는지 잘 보라고.
โอ้โหดิอันนี้เราน่าจะขึ้น2ดาวได้แล้วนะครับ ไม่มารอบนี้ไม่น่าจะมานะถ้ามาตัวเดียวเนี่ย มีสิทธิ์สูงที่จะไม่มา โอ้โห หิน Ancient ยังไม่โผล่ครับ โอ้โห ยาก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 อันนี้ skip เลยนะครับ ไม่น่าจะออกหรอกมั้ง epic อ่ะอ้าว มาเฉย เอ้า พอนั่งรอดูไม่มา พอกด skip ดันมา โอ้ Dark Shock ซ้ำเอ้ย ดีดีดี เพราะว่า Dark Shock มันต้องใช้นะครับ ตัวดีเลยลด defense นะครับ skip เลยไป โอ้ได้ตัวดีอยู่นะ รอบนี้3ตัวแบบนี้3เกิดแบบนี้ หิน Ancient มาสักหน่อย โอ้โห โอเค skip เลย แม้แต่หินยังไม่เห็นเลยครับ ตอนนี้รูปร่างหน้าตาหินมันเป็นยังไงวะ <laughs> มา โอเค เพชรหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปลองรับฟรีกันเผื่อจะได้สุ่ม 3,000 ได้นะ ไม่รู้มีกิจกรรมอะไรไหมนะครับ รับเลย รับเลยนะครับ สุ่มห้องมิติเราได้อยู่นะ แล้วก็เผื่อไปออกในนั้นก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ มารับก่อน รับก่อนนะครับ level up จ้า ขอเนี่ยเพชรเยอะๆปึ๊บ ฟาร์มเพชรกันสดๆอย่างเงี้ยแหละนะครับ <laughs> เลเวล6เฉย ได้เลย พวก รับอีกหนึ่ง เฮ้ย เรามีแสง 3,000 แล้วป่ะ สุ่มได้อยู่นะ แต่จะได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งมา ตอนนี้เราเพชรประมาณ 2,000 ก็ได้6ชุดนะครับ ผมแวบไปนี่ก่อน แวบไปสุ่มแสงสักหน่อย ถือซะว่าเป็นของแถมแล้วกันนะครับ สุ่มได้3ชุดนะ จัดมา แบบนี้คือเกลือป่าวะ เอ้ย ผมอยากรู้ว่าเป็นยังไงวะ ไหนดูดิ เอ้ย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีรุ่น Ancient ไหมเนี่ย มีรุ่น Ancient ไหมเนี่ย ตาแป๊บๆแบบเนี้ย ขอดูเดี๋ยวขอดูตอนโยน เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน อันกลางๆเนี่ยมัน เอ้ย ผมอาจจะตาฝาดไป เดี๋ยวขอ มาปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อลังการแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้ Ancient ปะเนี่ย ใช่ปะวะ ไม่รู้ ไม่เคยเห็นได้แบบนี้นะครับ มาปะเนี่ยมาปะเนี่ยมาแบบนี้เฮ้ย มาปะวะใช่ปะวะ
날 커버할 순 없 을
ตาสันโอ้โหจิ้งจอก <laughs> จิ้งจอกเก้าหางโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับสุดยอดไปเลย เฮ้ยมันจะไม่ใช่ Ancient จริงเหรอวะ มันจะไม่ใช่จริงเหรอวะ มันจะไม่ใช่จริงเหรอวะ โอ้โห ไม่มีความหวังให้ลุ้นเลย <laughs> มาได้อีกชุดหนึ่ง ปึ๊บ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 ตาแห่งความจริงเฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยมัน epic เยอะจังวะเฮ้ยแต่ในนี้มันได้ epic เยอะมากเลยเนี่ยสองรอบติดเลยนะครับ ว้าวเฮ้ยตรงนี้มันก็ไม่ใช่เล่นๆนะ โอ้แบบนี้ไอ้พวกแพ็คที่เติมแล้วได้แสนนี่คือโคตรคุ้มเลยดิเอามาสุ่มในนี้ได้นะครับเหมือนได้สุ่ม2ต่ออ่ะเฮ้ยแพ็คการันตีที่3ต่อเลยนะได้จากตัวแพ็คเองได้เพชรมาสุ่มอีกแล้วก็ได้มาสุ่มอันนี้อีก โหนี่ช่วงนี้แบบนี้แพ็คการันตีของแพ็คในนี้คือคุ้มจัดเลยนะครับเนี่ย จริงๆพวกเพชรอย่างอื่นก็คุ้มนะเพราะว่ามันได้แสงมาด้วยนะครับ จะได้ไหม Ancient อ่ะผมอยากรู้ว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงหมายถึงว่าตอนเปิดได้อะไรเงี้ยอยากเห็นกับตาไอคลิปเนี่ยเราหา YouTube ได้อยู่แล้วแต่ เราอยากแบบอยากสัมผัสด้วยตาไงนะครับ
보소?
ไฮโอ้โหอันนี้รู้เลยนะครับว่าตัวไหนแบบไม่ต้องเดา
와, 새 친구
แบบไม่ต้องเดาเลยโอ้โหแต่ epic 2รอบมา
보석 먹 을 래?
epic สักตัวหนึ่งไป มันจะ peak มากเลยนะ epic 3รอบติดอ่ะ เอ้ยเอ๊ะรอบนี้ไม่มีตา ไม่มีตานี่มันได้ปะวะ เอ้ยมันไม่โชว์ตาผมเผลอไปกดอะไรหรือเปล่าวะ skip แม่งโอ้โหไม่มีตาคือ <laughs> โอเคโอเคหมดแล้วตรงนี้นะครับหมดแล้วตรงนี้อ่ะจิ้งจอกนะขายแพ็คซะด้วย มางั้นเราเหลือจะใช้เพชรสุ่มแล้ว เราจะไม่เห็นเศษเลยจริงๆหรอวะ หนึ่งรอบยังไม่มา สองรอบอันนี้ยังไม่มานะ สามรอบอันนี้ยังไม่มานะ สี่รอบเศษ Ancient ยังไม่เห็นไม่ได้ตัวเลย ยังไม่มานะครับเนี่ยนี่ผมจะเอาไมเลทไปแลกเป็นตัวได้อีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่มาจริงๆว่ะ Ancient นะครับ ขอดูดิเราอาจจะได้หินแต่เราตกหล่นไปก็ได้นะครับขอดูก่อน ดูก่อนฮั่นแน่ 0/20 เกือบแสนเพชรผมว่าน่าจะถึงแสนอยู่ ไม่ได้เลยนะแต่เราได้ตัวดีลองอัพอันนี้ก่อนได้กี่ดาวเนี่ยนะครับ
밖에 발소리가 들려? 셋,
คือเราหมดประมาณผมตีซะว่าแสนเพชรเลยก็ได้นะครับมันน่าจะใกล้ๆถ้าไม่ถึงก็ใกล้เคียงแหละนะครับ
넷. 쉽 게 상대할 수 없을 거 야.
แสนเพชรเนี่ยเราได้ขึ้นแค่2ดาวนะครับ2ดาว ว้าวผมเคยเห็นแบบบางคนแบบโอ้โหแบบ สุ่มไป 36,000 ได้4ดาวผมยังงงว่ามึงทำไปได้ยังไงวะ <laughs> อันนี้100,000ได้2ดาวนะครับ ได้ดาร์กช็อปอีกดาวหนึ่งนะ
햇빛을 보고 싶군.
นะ นี่ เดี๋ยวผมขอนับก่อนว่าเราสุ่มได้ epic ไปทั้งหมดกี่รอบนะครับ ผมจะนับแสงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลองนับก่อนนะ ได้ spark 1อันนี้2 3 4ได้3มา1 5 6มาบ้ามา1เป็น7อันนี้เป็น8มาอะไรไม่นับ อันนี้เป็น9 10อันนี้11 12ได้12ตัวใช่ไหมอาจจะ ถ้าเราตัดจากแสงก็น่าจะ10ตัวประมาณนี้นะครับ10ตัวต่อประมาณแสนเพชรก็คือ10,000เพชรออก1ตัวอาร์ต1ตัว3ออก1ผมว่า rate ก็โอดีนะผมว่า ID นี้คือมาตรฐานนะคือไม่ได้ดีมากแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็ไม่ได้เกลือ โอเคนะครับเนี่ยพอเป็น ID ไก่มันก็ไม่เกลือเนาะแหมแต่คือก็จัดทีมได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองจัดทีมดูนะครับนี่อัพลูกเกดแล้วขายแพ็คพวกนี้ก็ผมว่าน่าซื้อนะเพราะมันได้แสงอะครับแสงนี่มันสำคัญมากแสงว่าไปสุ่มได้ไง เดี๋ยวลองจัดทีมน่าจะได้ครบ format พอดีนะ เดี๋ยวลองดู แล้วก็มี Dark Shock หาลูกเกด
사실 단체 행동은 익숙 하지 않아.
แล้วก็ชาเอมมา
몸이 없으면 안 된다 니.
ทับ
그분을 위해 연기.
ทีมโอ้ขาดหนึ่งนะแต่เดี๋ยวผมเอาไมเลทแรกสักตัวหนึ่งก็ได้นะถ้าแบบนี้เราอาจจะใช้ทีม ถ้าเล่นกับลูกเกดผมอาจจะต้องเอา S มาใส่เพราะว่าลาเต้ยังแลกไม่ได้อะไรเงี้ยนะอาจจะแลก S มาแล้วก็ ใช้ทัพทีมเป็นตัวฮิวน่าจะต้องใช้อย่างนั้นไม่ก็อาจจะทำทีม stun นะเฮ้ยแต่ทีม stun ไม่ได้เราขาดเจ้าป่าเนาะ ไม่โอ้ขาดทั้งเจ้าป่า S เรายังทำทีม stun ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับประมาณแสนเพชรนะครับบวกลบแสนเพชรบวกลบ ไม่เห็นแม้แต่หินวิญญาณนะครับ แล้วก็สุ่มไอ้นี่อีกแสงอะไรนั่นอีกใช่ไหมก็ไม่ได้เหมือนกันนะ โอ้ยาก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 เอาเรื่องอยู่นะครับไม่ใช่ง่ายๆมา อะไรผ่านมาได้ต่อชีวิตอีกสักทีสองทีวะ ได้อีกทีนึงกดให้หมดตัวเลย ได้5 2 3ได้อีกทีนึงจัดไปลูกพ่อ เรียบร้อย <laughs> นักแปลธาตุนะครับนี่จะ 2,000 ไมล์เลยแล้วเราแลก S ได้เลยนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะผมว่าถึงแสนแหละเดี๋ยวเข้าไปนับตรงชื่อคลิปแล้วกันได้นี่ปีประมาณ10ตัวถ้าเราไม่นับ ไอ้อันนี้อีก2ตัวนะครับ10ตัวก็ผมว่า rate ดีนะ rate ปกติดีผมอาจจะอยู่ให้กลางไปทางดีแต่ไม่ได้แบบดีเวอร์ขนาดนั้นคือกลางไปทางดีนะสำหรับผมนะบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเกลือบางคนจะบอกว่าดีมากอันนี้ก็แล้วแต่คนจะให้แล้วกันว่าเท่านั้นเท่านี้เกลือไม่เกลืออะไรยังไงนะครับผมประมาณนี้แล้วก็สำหรับคลิปนี้โหไม่ได้ว่ะแม้แต่หินยังไม่เห็นเลยผมอาจจะต้องจัดอีกไอดีหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะกันสวัสดีครับ